สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Steam Forte กลับมาอีกครั้งกับ VBlood Boss Guide นะครับผม VBlood ที่เราจะมาพูดถึงก็คือ quincey นะครับผมยินดีด้วยที่คุณผู้ชมเดินทางมาถึงจุดนี้ พร้อมกันกับผมแล้วเพราะว่า quincey คือ boss ตัวสุดท้ายขององค์ที่ 1 หลังจากที่เราจบ boss ตัวนี้เต็มตัวเก็บของย้ายบ้านได้เลย เพราะเราจะไม่อยู่ที่ป่าฟาเบแล้ว เราจะย้ายขึ้นด้านบนนะครับผม ก็คือทุ่งดัลเล่ดัลเล่ฟาร์มแลนด์นั่นเอง quincey จะเป็น VBlood Level 37 นะครับ ประเภทประจำที่เท่านั้นนะครับ โจมตีแบบ All Rounder อีกแล้ว เหมือนทริสตันเลย แต่ว่า soft กว่าเยอะเลย มีบางท่าที่แบบกวนมากๆนะครับ แบบเร็วเกินมองไม่ทัน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือหลบได้ไม่มีปัญหา จะสู้แบบคนเดียวหรือหมาหมู่เลยก็ได้นะ อาวุธที่แนะนำก็จะเป็นหน้าไม้อีกแล้ว มีทั้งหมด 3 phase พลังแฝงก็คือ boss เนี่ยมันจะมีท่าเคาน์เตอร์ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์เลยนะ ก็คือตั้งโล่ แล้วโล่เนี่ยมันจะเป็นโล่ที่สะท้อน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมโจมตีขณะที่โล่มันตั้งอยู่ มันจะยิงเป็นกระสุนเพลิงโกลาหลมาสวนเรานะครับผม มาดูกันที่ stat ก่อนนะ stat ความอึดก็สูงสูงเลยนะ เราจะตีมันได้ค่อนข้างที่จะแบบน้อยหน่อยนะ มันมีท่าเคาน์เตอร์อยู่ ตีแรงแบบกลางๆ แต่ตีช้า เวทเนี่ยแรงนะครับ แล้วก็อลังการมากเลยต้องระวัง ความคล่องตัวเนี่ยกลางๆค่อนไปทางสูง boss มันจะมีท่าที่พุ่งอยู่แล้วหลบไม่ยากหรอก แต่ว่ามันบางทีมันพุ่งแบบ ตอนติดมุมอ่ะมันคือตัว hitbox ของ boss เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ เวลามันพุ่งทีมันไม่ใช่เป็นกระสุนนะมันเป็นปืนใหญ่อะฮะ สภาพแวดล้อมนี่ยากครับ คือ boss มันอยู่สูงจุดด้านบนสุดอะของ ไอ้ค่ายโจรใหญ่เลยอะ คือเราต้องฝ่าข้างล่างตรงกลางแล้วก็อ้อมไปอีกอะกว่าจะถึงตัวมันนะเยอะเลยควรไปตีตอนแบบหัวค่ำเลยอะเพราะว่าคุณต้องใช้เวลาในการกวาดล้างสถานที่เยอะอยู่ จัดอยู่ใน tier A นะครับผมถึงจะเป็น boss สุดท้ายขององค์ที่ 1 แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคุณผู้ชม ยังไงทริสตันเนี่ยโหดกว่าอยู่แล้ว กลยุทธ์ก็คือตอน boss ชาร์จเนี่ย ชาร์จแบบจะเตรียมใช้เวทระเบิดพื้นน่ะ ให้ dash ไปด้านหลังนะครับปลอดภัยสุดอย่า dash ไปด้านข้าง แล้วก็อย่า dash ถอยหลังหลบค่อนข้างยากนะ มันจะเป็นระเบิดพื้นแบบ side โค้งอ่ะแบบโค้งไปโค้งมาหลบไปด้านหลังดีที่สุดครับ แถมการ dash หลบของเรามันทิ้งร่างเงาด้วย boss มันจะได้แบบ ไปอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วเราก็ทิ้งระยะห่าง มันจะมีท่าพุ่งของ boss อ่ะที่มันจะพุ่งไปพุ่งมาแบบ 3-4 รอบอะแต่ตอนจบของท่าเนี้ย boss มันจะ stun เราสามารถระดมทุกอย่างอะใส่มันได้เลยเต็มที่ แต่ว่าดูด้วยถ้าหลอด stun หมดเนี่ยมันตั้งโล่ทันที คือบางทียิงเพลินไงกำลังสอยกำลังรัวๆอยู่เลยหมดปุ๊บมันตั้งโล่เลยปุ๊บคุณยิงไปตอนนั้นอ่ะคุณจะโดนสวนนะครับผมแล้วก็เวทของ boss เนี่ยมันจะเป็นแนวกลหนอย่างเดียวก็คือเผาไหม้ ลำบากอยู่นะลำบากสำหรับผู้เล่นอยู่ skill การต่อสู้ที่แนะนำนะครับผมก็จะแนะนำเป็น skill พุ่ง dash ของคลิฟกับระดมยิงกลหนของลิเดีย คือยังไงลิเดียเนี่ยมันก็คุ้มกว่าถึงมันจะยิง2นัดแล้วบางทีผู้เล่นอาจจะเผลอยิงไปตอนที่ boss ตั้งโล่ แต่ก็กะจังหวะเอายังไงมันก็คุ้มกว่า อย่าง skill อื่นเนี่ยก็ใช้ได้แต่อาจจะใช้ยากนิดนึงก็ไม่ได้ถึงกับห้ามใช้ skill ไหนเลยแต่ก็แนะนำเป็น2 skill เนี้ยว่า ยังไงก็อยากให้ติดมาในการสู้กับ boss นะครับยิ่ง skill dash ของคลิปเนี่ยดีเลยคือ skill dash อื่นอ่ะมัน dash ได้ไกลกว่าก็จริงแต่ข้อได้เปรียบของ skill dash ของคลิปเนี่ย มันจะ dash ไปแล้วก็หักเลี้ยวอีกทีได้ตำแหน่งที่ boss อยู่เนี่ยที่ผมพูดไปก็คืออยู่ตรงโซนตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านบน เขาเรียกว่าไงอ่ะ กลางบนใช่ไหมหรือบนกลางของ ป่าฟาเบนเริ่มต้นเราเลย การจะเข้าไปได้อ่ะคุณจะต้องระเบิดประตูด้านหน้าก่อนนะครับจะใช้ระเบิดที่ปลดล็อกจากการตี boss คลิปก็ได้ หรือจะใช้ร่างหมีก็ได้ผมแนะนำร่างหมีมากกว่านะครับคือมันไม่เสียอะไรเลยถึงตอนนี้ก็ทุกอย่างข้างในนี่คือใส่ให้หมดนะครับผม คือมันก็เลี่ยงได้แหละนะแต่ว่าอาจจะเลี่ยงยากนิดนึงมันเยอะจริงๆนะครับ มันต้องขึ้นไป3ชั้นน่ะชั้นแรกชั้นกลางก็มีนะแล้วก็ชั้นบนสุดเนี่ยเราก็ต้องอ้อมไปจนสุดทางเอาง่ายๆคือลึกที่สุดอ่ะของค่ายโจรอันนี้เลย ตอนที่ผมเริ่มเข้าต่อสู้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีร่องรอยการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับผม คือแบบมันคาใจมาอีกนิดเดียวผมก็เลยแบบออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าต่อสู้ใหม่ดีกว่า ตอนตีเข้าไป boss มันจะมีแบบลูกน้องความจริงมันมีลูกน้องแบบอยู่เยอะนะครับข้างบนน่ะแต่ผมอาศัยเคลียร์ไปก่อนเลยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เนี่ย boss ตั้งท่าก็พุ่งเข้ามา มันจะพุ่งแค่รอบเดียวนะครับ เนี่ย boss มันจะง้างท่าที่มันแบบ ง้างโล่นานอ่ะอันนั้นก็จะระเบิดพื้นออกมา เห็นไหมครับว่า boss มันพุ่งต่อเนี่ยคือบางทีเนี่ยคุณผู้ชมแบบถอยหลังเนี่ยมันก็จะ ใช้ท่าพุ่งต่อมันหลบยากผมเลยแนะนำว่าหลบไปด้านหลังเลยดีที่สุดนะครับ โอเคตอนนี้ boss พุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปโดนร่างเงา จังหวะที่ boss ตั้งโล่มันจะเร็วมากจะมองยากมากอันนี้คือเข้าเฟส2แล้วนะครับเห็น boss เรียกลูกน้องออกมานะก็ไม่มีอะไรเก็บไปก่อน อันนี้ผมอยู่แบบคนละมุมเลยก็เลยอาศัยถอยดีกว่าแล้วหลบไปด้านหลังมันไม่ไหว โล่ skill โล่ที่ผมเอามานี่คือเอามาแบบนี่ๆๆเห็นไหมมันตั้งโล่เร็วมากเลยคือเรา react เกือบไม่ทันเลยนะ เมื่อกี้ <laughs> หลบทัน โอเค หายเนี่ยผมพยายามกดย้ำแล้ว cooldown อยู่ มีโล่ไว้แบบสำรองไว้อีก skill หนึ่งไง ไหนถึงเฟส2ยังเนี่ยใกล้แล้วล่ะครับ คือท่าที่ตั้งโล่มันจะง้างแป๊บเดียวอ่ะแล้วมันก็ตั้งโล่เลยนี่คือเฟส3นะครับ boss จะคำรามออกมาแล้วก็พุ่งไปพุ่งมานะครับผม โอเค3รอบ boss stun อย่าลืมถ้าเกิดว่าหลอด stun มันหมดอย่ายิงนะมันตั้งโล่แน่นอน 100% แล้วเราก็วนทุกอย่างใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาอีกแล้วเอาแล้วก็ทุบพื้นออกไปถอยออกมา มันก็ตีร่างเงาของเราตั้งโล่เร็วมากนะครับ ลองสังเกตดูสังเกตบ่อยๆก็จะจำได้เองว่าอ๋อมันกำลังจะตั้งโล่พยายามยั้งไว้ก่อน ทีนี้ boss ก็จะใช้ ulti ผมเรียก ulti เลยแล้วกันนะ3รอบปุ๊บเหลือนิดเดียวโอเคชิลละสาด skill แป๊บเดียวตาย ยินดีด้วยตอนนี้คุณสามารถผ่านองค์ที่1ไปได้แล้วแล้วเราก็เตรียมตัวเข้าสู่องค์ที่2แน่นอนเราต้องย้ายบ้านนะครับผม ทีนี้ก็ boss เนี่ย skill ที่ปลดล็อกจะเป็น skill พิเศษนั่นก็คือ Ultimate Skill นะครับ เป็น skill ที่ แรงมากๆแล้วก็เอฟเฟกต์เยอะมากๆ cooldown นานมากๆแล้วก็ใส่พวก skill gem ไม่ได้นะครับณตอนนี้นะคือผมไม่รู้ว่าอัปเดตสุดท้ายเนี่ยเขาจะมี skill gem สำหรับ Ultimate Skill มาหรือเปล่าแต่ณตอนนี้ไม่มีเป็น skill ที่จะพุ่งไปด้านหน้านะครับผม ถ้าพุ่งไปสุดทางหรือพุ่งไปชนกับสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะระเบิดตรงนั้นแล้วก็ทำให้ศัตรู stun นะครับผม แรงมากๆเป็น skill ที่ PVP เริ่มต้นเนี่ยช่วงที่แบบเพิ่ง re เซิร์ฟมาแบบไม่นานเนี่ยใครมี ultimate skill นี้ก่อนนะยังไงก็ได้เปรียบครับ มันบางทีมันกวาดแบบ damage โหแรงมากๆจริงเคยโดนตอนสมัยแบบเล่นก่อนกลุ่มล็อตอะ โดนแบบเพื่อนก็โดนด้วยกันอะเซอร์ไพรส์อะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะมันเอามาจากไหนกันคือเขาไม่ปราณีจริงๆใน PVP ผมก็เลยแบบเล่นแต่ใน PVE ซะมากกว่านอกจาก skill ultimate ที่ boss ปลดล็อกให้เราแล้วเนี่ย boss ก็ปลดล็อกทั้งโต๊ะงานเหล็กในการสร้างอาวุธระดับสูงขึ้นไปอีกโต๊ะตัดเย็บในการสร้างชุดระดับสูงขึ้นไปอีก ปลดล็อกการหลอม แร่เหล็กนะครับให้เป็นแท่งเหล็ก แล้วก็ปลดล็อกชุดต่อสู้เขี้ยวไร้รูปคือปลดล็อกเยอะมากๆอ่ะก็คือเหมือนกับ quincey บอกโอเคยินดีต้อนรับสู่ V Rising แบบนี้ครับแต่ช้าก่อนก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องไปตี boss ตัวอื่นก่อนนะครับคือ quincey เขาปลดล็อก อนุญาตอ่ะให้คุณสามารถ craft ได้อ่ะแต่วัตถุดิบที่จะใช้ craft อ่ะ มันต้อง craft มาก่อนอีกทีนึงอ่ะแล้วคุณจะต้องไปตี boss ตัวอื่นอีกทีนึงอยู่ดี มันก็จะลำบากขึ้นไปหน่อยมันก็ช็อต feel อีกแล้วนะครับนี่ก็เป็นเบื้องต้นของ boss quincey นะครับผม เป็น boss ตัวสุดท้ายขององค์ที่1แล้วก็ต้อนรับผู้เล่นเข้าสู่จักรวาลของ V Rising แบบเต็มรูปแบบและหลังจากนี้เราก็จะมี Ultimate Skill มาใช้กันแล้วใช้กันอย่างระมัดระวังนะครับผมเพราะว่ามัน cooldown นานมากๆถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ